วันนี้จะพาไปดูการส่งสินค้า หนึ่งหมื่น ตันกันค่ะ เริ่มต้นก็นูนค่ะ เรือที่เราทำงานก็กำลังดึงเรือเพื่อจะไปลงสินค้าจากฝั่งแบบนี้เลยนะคะ
สินค้าเที่ยวนี้ก็เป็นแร่จากสุราษฎร์ค่ะ ก็เอาลงจากบกลงเรือแบบที่เห็นเลยค่ะ และเมื่อเรือโป๊ะลงสินค้าเสร็จเราก็ได้เวลาลากเอาสินค้าไปส่งกันค่ะ ก็อย่างที่เห็นงานของเราก็คือ ลากเรือค่ะ ก็ขับเรือกันไปเปลี่ยนกันไปนะคะสิบกว่าชั่วโมง มองไปข้างหน้าลงก็คือไม่ได้ขับเรือแล้วค่ะมานั่งกินข้าวกันเลยจ้า แล้วเราก็มาถึงตำแหน่งที่เรือใหญ่มารอรับสินค้าแล้วนะคะ เรือใหญ่ขนาด สามหมื่น ตันเข้าฝั่งไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องลากมาส่งกลางทะเลแบบนี้นะคะ พอเรือลากมาถึงก็เทียบเรือใหญ่เพื่อขึ้นสินค้าเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นสลังที่อยู่บนเรือก็นูนค่ะ เปิดโค้งเปิดผ้าใบที่ปิดคุมสินค้ามานะคะ แล้วที่เห็นก็คือระวางสินค้าของเรือโป๊ะค่ะ เขากำลังตักแร่ขึ้นไปนะคะ ทุกคนตักไปไหนก็ตักใส่ระวางเรือใหญ่นั่นเองค่ะทุกคน แล้วนี่แหละค่ะส่วนหนึ่งในงานการขนส่งทางน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน